เตรียมงาน
เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้ คือผมไม่ได้ทำ fan meet มาประมาณสัก6 ปีแล้วครับคือแฟนคลับก็แบบมาบอกตลอดเลยว่าเพียงคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
โอ้
อ่า
แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟบังคับนะว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
เออ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อย
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เตรียม
อืม
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆคือครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ
อืม
แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆคือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเป็น
อ่า
feel แบบว่าสุขอะไรเงี้ยครับแต่ที่โรงแรมไทยนะครับคือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่ เป็นกึ่งๆแบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นเลยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
เออ แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
แต่ที่หลายคนพูดถึง
ยังครับ
อ่ะ
น้องเจมส์
จะจัดแล้วนะ
ไม่
วันอาทิตย์
จะจัดแล้วนะวัน
วันอาทิตย์แล้วนะ
นี้แล้ว
อาทิตย์แล้วนะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
พยายามปรับครับ ครับ
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อแต่เห็นว่าบัตรหมดแบบภายในไม่
อ๋อ
เร็วมาก
ถึง5 นาที
อ่า
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
อืม
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอะก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600 คนครับ
โอ้
โอ้โหไอ้เรื่องเล็กแล้ว
เล็กเหรอ
จะหมดไวมากด้วยอ่ะ
ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะไร
เออ
พี่เจมทำกลุ่มปิด
เงี้ย
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
กลุ่มปิด
เออ
อ๋อได้สั่งว่าแล้ว
เออเออเออ
คือเราก็ไม่กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็ นำไปบริจาคแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศล
อืม
เหมือนแฟน
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่ม
ครับ
อย่างนี้
รอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
ขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ เพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
เหมือนเหมือนแฟนแฟน
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
อืม
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่าคือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าว
แล้วผมเตรียมไป20ครับ
ๆอ๋
โอ้โหกี่ชั่วโมง
อ
20 ปีเนี่ย
ร้องคนเดียวเหรอ
3 ชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โหเก่งอ่ะ
20
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก100 คิว
ใช่ครับผม
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ยนาน
จริง
จริงเหรอ
ผมไม่คิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้ผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
เออ ซินดราม่า
พูดความในใจ
เป็นหนึ่งอ่ะเป็นหนึ่ง
ก็ พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10
อ่า
ปีแล้วอะไรเงี้ย
แขกล่ะพี่เจมส์มีแขกรับเชิญไหมมี guest ไหมในงาน
มีเกสไหมเออ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ มีแต่มีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลยเหรอ
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจม
โซโล่จริงเลย
คนเดียวเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดู
โอ
แขกรับเชิญไม่มีสักคนเลย
้
ไม่
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนไม่รู้ครับ
พี่เจมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
เราตัดเอาสังคม
งานเรามีไหม
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
เออ เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
คิวเขาจะว่างเลย
มัน จะได้มีเวลาพักมาก
เดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับแต่ลองชวนดูว่าวันอาทิตย์ว่างไหม
เออ เรารันคนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า
จะบัตร
แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยคือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี
อ๋อ
คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี
ก็ไม่รู้
4 5 6 ปี
จะมีอีกไหมอ่ะ
แต่เข้า
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่า ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
อ่ะ
นี่ถามนะแอบควรถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะหลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะ
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่เจมส์
ครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าถามสวีทไหมเอ่ย
ที่ของลงวาเลนไทน์พอดีป่ะครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเลยลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เพื่อนก็เข้าไปแซวยาวเลยค่ะ
ชุดสกีคู่ ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปแอคชั่นแล้วก็รอบนี้ก็ไประยะเวลาหนึ่ง
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เอ อ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
กดดันไหม
แซงทุกคู่
อ๋อนี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอ
เขาโบยให้ทุกคนเขาโบยให้ทุกคนเลยยกเว้นคู่ตัวเอง
ใช่ เออเขาบอกทุกคนเออเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
<laughs>
เก็บบ้างไหมเก็บบ้าง
เออ
แล้วยังไม่พร้อมหรือว่าไง
ไหม พี่เก๊กับพี่บอยเขายกให้เจมว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าพี่จะพูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้ว
ไปแล้วอ่า
มี
อะไร
พี่เกตตัดไป
อ่า
โอ้ทำไม
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใยอะไรเลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
อ๋อ
โอ้
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
ว่าเป็นยังไง
แต่ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
เราตัดก่อนก็ได้
อืม
ก็มี
อเล็กอะ
พี่บอย
อเล็กกับ
โบ
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
อ่า
กับไอ
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
เรา
รวมเราด้วยนะ
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผมใคร
เออ
โบมา
ฝากคู่
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร มีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่บ้วยผมน่าจะไปก่อน
ทำไม
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
เพราะว่า ด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
วัยวุฒิคุณวุฒิ
เอาอายุเยอะหรอ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
เรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกา
เออ
สสูงเพราะดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยเลย
เหรอ
ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไร
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
ถ้าบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่
อ่ะ ยังไม่มีใครกันเหรอ
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บนึง
ครับผมว่า
เอา fan meeting ก่อนตอนนี้
ใช่
เอา fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ อ่า
อ่า เรื่องวันที่
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
โอ้ย
อ่ารับ
ช
ฟังอยู่แล้วฟังอยู่แล้ว
วนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ้ยเดี๋ยว
อ้าว
ชวนไหม
ฮะ
ช
ส่วนตัวไหม
วนไปดู
นั่งนั่ง
กันไหมครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ